ราดหน้าง่ายๆสไตล์เฮียง่ายๆเลยคะน้าเส้นใหญ่เอาแบบชนิดผัดนะเนี่ยแบบนี้ชนิดผัดหมูหมักสูตรเฮีย ไปเริ่มกันเลย เนี่ยเส้นลงมา เอาตามปริมาณที่ชอบเลยนะ กินเยอะก็ใส่เยอะนี่ประมาณนี้ขี้เส้นเลยยีๆออกให้เป็นให้แตกกัน ง่ายๆ เดี๋ยวขอเวลาไปยีเส้นก่อนนะโอเคแป๊บหนึ่ง เส้นแบบผัดก็จะเหนียวยืดๆอย่างเงี้ย โอเคยีเส้นเรียบร้อยแล้วรอไว้ไปทำคะน้ากับหมูกัน ผักคะน้าตัดเลย ตัดโคนก่อนคะน้าอ่อนๆก็ไม่จำเป็นต้อง ปอกเปลือกคะน้าง่ายๆอย่างเงี้ยนะวิธีหั่นก็ง่ายๆเอาแบบบ้านๆที่เราทำกินเลย หักเส้นที่ก่อนที่อยู่ข้างล่างเนี่ยโอเคได้เนื้อมาดูลายเนื้อ ด้านขวาง ด้านลาย ไม่ยากเราหั่นตามด้านขวางเขาเนื้อจะได้นุ่ม หั่นเป็นชิ้นสไลด์แบบนี้หั่นเลย ใช้เนื้อหมูก็ได้นะเนื้อไก่เนื้อปลาหมึกแล้วแต่เพื่อนๆสะดวกเลยหั่นสไลด์บางๆแฉบๆแฉลบแบบนี้ หั่นเลย รับรองว่านุ่มหมูสูตรเฮียถ้าเกิดใครว่ายังไม่เคยทำนะลองไปดูลองย้อนไปดูว่าเฮียหมักสเต็กหมักเนื้อยังไง โอเคหั่นสไลด์แบบนี้เลยนะบางๆไม่ต้องหมักอย่างอื่นแล้วไข่เคยไม่ต้องไปใส่เอาตามสูตรเฮียรับรองว่าแจ่มโอเคปะเราไปที่ครัวกันเลยวัตถุดิบมีแค่นี้ไม่เยอะ หมูที่หมักถ้าเราใช้ไม่หมดใส่ถุงพลาสติกและซีลเลยไล่อากาศออกให้หมดแบบนี้ ไล่อากาศออกให้หมดปึ๊บ ใส่ตู้เย็นเก็บไว้ใช้ได้ต่อ วัตถุดิบพร้อมเตรียมไปทำน้ำราดหน้ากันเลยเดี๋ยวเฮียจะผัดเส้นให้ดูแล้วก็ทำน้ำราดหน้านะวัตถุดิบมีแค่นี้ ใช้สูตรหนึ่งไปเลยนะอย่าไปใช้สูตรสองเต้าเจี้ยวสูตรสองมันจะทำให้น้ำราดหน้าเราเปรี้ยวเคล็ดลับเฮียก็ใช้สูตรหนึ่งไปเลย ตั้งกระทะให้ร้อนไฟแรงๆไปเลยกระทะแห้งๆขั้นตอนแรกมาเริ่มผัดเส้นไว้ก่อนเลย เนี่ยเส้นใหญ่ยีไปแล้ว กระทะแห้งๆเตรียมไว้ มันพืชนิดหน่อยใส่ไว้พอให้คลุกคลิก ไว้ควันขึ้นไปเลยนะเส้นจะได้ไม่ติดกัน ควันขโมงแล้วใส่เส้นเลยผัดเส้น ไหลสดไปเลยนะ memory โทรศัพท์ผมเต็มผมทำคลิปไปแล้วมันตัดไป ครึ่งนึงยีเส้น ให้แรงไปนะเส้นจะหอม ประมาณนี้ กำลังทำคลิปเลย memory เต็มลืมดู ยีเขากระจายออกครับประมาณนี้ ใส่น้ำมันนิดเดียวนะครับไม่ต้องไปใส่เยอะเดี๋ยวมันเลี่ยนแล้วก็ใส่กระเทียมลงไปครับกระเทียมสับนะครับประมาณนี้ เอาง่ายๆครับทำเองกินอยู่บ้านนะครับอยู่ที่บ้านแล้วก็ไม่รู้จะทำเมนูอะไรก็ลองราดหน้ากันบ้างครับเนี่ยราดหน้าหมูผมทำคลิปไปแล้วลงวิดีโอไปแล้วแต่ว่า memory มันเต็มไม่ทันสังเกตประมาณนี้ครับ พอกระเทียมเหลืองกลิ่นหอมขึ้นมานะครับใส่เต้าเจี้ยวเลยใช้สูตรหนึ่งไปเลยนะครับอย่าไปใช้น้ำเต้าเจี้ยวสูตร2สูตร3อะไรนะครับมันทำให้น้ำเต้าเจี้ยวทำให้น้ำราดหน้าเราเปรี้ยวใส่เลยใส่พอประมาณ ประมาณนี้นะครับใส่เต้าเจี้ยว คลุกเคล้านะครับไปเรื่อยๆให้ก็มีกลิ่นหอมขึ้นมา ต้องเคี่ยวเต้าเจี้ยวพอประมาณนะครับถ้าเราไปเคี่ยวน้อยหรือว่าเร็วเกินไปมันจะทำให้เกิดกลิ่นเต้าเจี้ยวมันแรงประมาณนี้นะครับใช้ไฟกลางนะครับอย่าไปใช้ไฟแรงเพราะว่าถ้าไฟแรงเดี๋ยวมันจะไหม้เต้าเจี้ยวมันจะไม่หอม ประมาณนี้คั่วไปเลยครับ เราใช้ความหอมของเต้าเจี้ยวเป็นหลักนะครับมันจะมีความหอม เรากะประมาณว่าหอมได้ที่นะครับหอมกำลังดีกลิ่นกำลังสวยเรียกว่าอะไรสีกำลังสวยกลิ่นกำลังดี ผักคะน้าครับเนี่ยผักคะน้าผมเตรียมไว้แล้วสะเด็ดน้ำไว้แล้วเดี๋ยวลงคลิปให้ดูอีกทีนะครับใส่เลย คะน้าลงไปผัดรวนๆนะครับให้เขาหอม ผัดไฟแรงเลยนะครับเนี่ยเพราะว่าถ้าเราผัดไฟอ่อนเนี่ย คะน้ามันจะเป็นเขียว คลุกเคล้าให้เข้ากัน พอคลุกเคล้าได้ที่แล้วประมาณ 70% พอผักคะน้า 70% หมูหมักที่เราทำไว้แล้วใส่เลย ประมาณนี้ เพื่อนๆเข้ามาใหม่นะครับอาจจะงงว่าผมทำอะไรวันนี้ผมทำราดหน้านะครับตีน้ำราดหน้า คลุกเคล้าเลยครับ รวนประมาณนี้ครับพอน้ำสะอาด น้ำสะอาดใส่เลยเดี๋ยวเรามาทำน้ำซุปราดหน้า เรากะปริมาณเลยครับเราเร่งไฟแรงใส่เลย นี่ทำ2จาน ก็ใส่น้ำปริมาณตามที่ว่าเพื่อนๆจะสะดวกทำกี่ชุดนะครับนี่ผมทำ2จานทำน้ำซุปไปก่อนประมาณนี้นะครับ เนี่ยหมูเราไม่ต้องให้สุกมากนะครับเดี๋ยวมันจะแข็งประมาณนี้ 80% โอเค เตรียมน้ำซุปเลยครับง่ายๆปรุงรสนะครับปรุงรสเรามาปรุงรสกัน เรามีความเค็มของเต้าเจี้ยวอยู่แล้วนะครับเราไม่ต้องจำเป็นต้องปรุงรสเค็มเพิ่มนะครับผมใส่เกลือนิดเดียว เอาแค่เป็น เรียกว่าให้รสชาติกลมกล่อมผงชูรสใส่เลยตามชอบผมใส่2ช้อนเลยจะได้กลมกล่อม แล้วก็ผงปรุงรสหมูผงปรุงรสหมูใส่เพื่อให้มีความเข้มข้นในน้ำซุปหน่อยใส่ไปช้อนชาหนึ่งพอเพราะว่ามันมีความหอมของเต้าเจี้ยวอยู่แล้วนะครับน้ำมันหอย ตามที่เพื่อนชอบอย่าไปใส่เยอะเดี๋ยวสีมันดำ มันจะหมดแล้วเนี่ยใส่ไปหน่อยประมาณ1ช้อนชาน้ำมันหอยให้มีความหอมแป้งมันธรรมดาที่เรามีติดบ้านอยู่แล้วนะครับเนี่ยละลายน้ำให้เขาตกตะกอนก้นถ้วยนะครับ น้ำเดือดปุ๊บพล่านอย่างนี้นะครับคนแป้งเทเลย เทลงไป แล้วตีไปด้วยนะครับวนไปทางเดียวกันอย่าไปย้อนศรอย่างนี้นะถ้าย้อนศรแป้งมันจะคืนตัวเนี่ยเราคนไปทางซ้ายก็ซ้ายไปเรื่อยถ้าเราไปย้อนปุ๊บเนี่ยแป้งมันจะคืนตัวนะครับเราใส่ไปเรื่อยๆครับเนี่ย คนเลยคนเร็วหน่อยก็ได้ถ้าเราใส่เร็วอ่ะเอาตามที่เพื่อนๆปริมาณกับปริมาณเนี่ย ตีมาไปเลยครับแป้งมันธรรมดานะครับอย่าไปสรรหาวิเศษวิโสอะไรแป้งที่เขาสะสมเขาบอกว่าแป้งนู้นดีแป้งนี้ดีเอาแป้งที่เราซื้อง่ายทำง่ายที่บ้านนะแบบนี้เลย ตีไปเลยครับดูน้ำซุปครับเริ่มหนืดเริ่มหนืดใส่หมดเลยเราทำกินเอง ยังไงแป้งก็ไม่คืนตัวนะครับถ้าเราตีแป้งอย่างนี้โอเคตีแป้งเรื่อยๆครับ ตีเข้าไปคนเข้าไปอย่างเงี้ยครับคนเร็วคนแรง ตักดูครับแป้งเริ่มหนืด โอเค ตีเข้าไป ใส่ฟองอากาศเข้าไปครับเทคนิคที่เขาทำตามหลักผมเนี่ยใช้ไฟแรง ตีไปเลยครับตีไฟแรงๆเนี่ยครับผมแป้งจะได้ไม่คืนตัวนะครับเวลาที่เราเอามาพักไว้ใส่หม้อไว้เพื่อแบ่งทานนะครับปุ๊บปุ๊บเนี่ยแป้งจะไม่คืนตัวแล้วครับรับรอง พอแป้งได้ที่แล้วครับปิดไฟเลย ก็จะมีความร้อนในตัวอยู่แล้ว ปิดไฟไปเลยนะครับเนี่ย โอ้โหกลิ่นหอมเต้าเจี้ยวมาเลยครับเต้าเจี้ยวแนะนำนะครับถ้าเกิดว่าเราทำทานเองนะครับใช้เต้าเจี้ยวสูตรหนึ่งเลยนะครับอย่าไปใช้สูตร2สูตร3ที่เป็น น้ำเต้าเจี้ยวเศษเต้าเจี้ยวเขาเรียกเศษเต้าเจี้ยวกลางเต้าเจี้ยวมันทำให้รสชาติของแป้งราดหน้าเนี่ยมันจะเปรี้ยวนะครับถ้าเราใช้สูตรหนึ่งเนี่ยมันจะมีความหอมของเต้าเจี้ยวนะครับน้ำแรกนะครับเนี่ย ตีแรงๆเลยครับอย่าไม่หกนะเดี๋ยวได้ของอย่าให้หก โอเคเนี่ยน้ำจะหนืดอย่างเงี้ยครับ รับรองไม่คืนตัวครับตีสูตรผมแป้งมันธรรมดาเนี่ยไม่ต้องไปใช้แป้งมันฮ่องกงอะไรแป้งที่เขาว่าวิเศษวิโสอะไรนะฮะแป้งมันไทยเนี่ยฮะง่ายสุดและดีสุดแล้วครับเนี่ย โอเคแป้งราดหน้าผมได้แล้ว ง่ายๆสูตรนี้รับรองไม่ผิดหวัง หอมเต้าเจี้ยว นี่ครับผม